สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมก็ต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่บรรยากาศนะฮะของการปลูกพืชผักสวนครัวกันอีกแล้วนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะผมจะพาคุณผู้ชมนะฮะมาดู ข้าวโพดที่ผมได้ปลูกลงในกระถางนะฮะตอนนี้ก็ เกือบจะ1 เดือนแล้วนะครับ เดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูต้นของเขา นี่ครับก็คือข้าวโพดนะครับในกระถางเป็นกระถาง 12 นิ้วนะฮะทั้งหมด ที่เราปลูกลงไป นะครับแล้วก็วันนี้นะผมจะ มา บำรุงนะครับ โดยการใส่ปุ๋ยคอกให้เขานะครับ นี่ครับอันนี้เป็น ขี้หนูนะครับ สำหรับปุ๋ยคอกนะครับจะแนะนำคุณผู้ชมนะครับ ก็จะมีปุ๋ยคอกนะครับที่สามารถใส่ได้เยอะๆนะจะเป็นพวก ขี้วัว ขี้ควายแล้วก็ขี้หมูนะครับ ส่วน ถ้าเป็นปุ๋ยคอกพวกขี้ไก่นะฮะอันนี้ผมไม่แนะนำให้ใส่เยอะนะครับ จะทำให้ ต้น ของเขาเน่าเปื่อยนะครับ แล้วก็ตายได้นะครับ พวก ใบนะครับยอดแบบนี้นะครับของเขาจะไหม้นะฮะถ้าใส่ปุ๋ยขี้ไก่เยอะเพราะว่าเค็มมากนะครับ ถ้าเป็นอย่างอื่นนะฮะเราสามารถใส่เยอะได้นะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมาแนะนำเทคนิคนะที่ผม ได้ใช้อยู่นะครับ ก็คือการใส่ปุ๋ยคอกนะครับ คุณผู้ชมนะสามารถปลูกนะครับแบบ ใส่ปุ๋ยเคมีได้นะครับ แล้วก็อาจจะปลูกแบบ อินทรีย์ก็ได้นะครับนะถ้าคุณผู้ชมนะครับจะปลูกแบบ อินทรีย์เคมีนะครับก็คือ นะครับเราจะใส่ปุ๋ยเลยนะครับโรยรอบๆนะครับแล้วก็ เราจะใส่ปุ๋ยคอกนะฮะทับข้างบนนะครับแต่สำหรับวันนี้นะครับผมจะใส่นะฮะเป็นปุ๋ยตัวนี้นะครับเดี๋ยวมาดูนะครับว่าวิธีการใส่นะครับ จะเป็นยังไงก็ไม่ได้ยุ่งยากนะครับสำหรับวิธีการใส่นะ นี่นะครับผมจะ ใส่แบบนี้เลยนะครับให้ทั่วกระถางนะคุณผู้ชม นี่ครับ นี่ครับ เราจะใส่แบบนี้เลยนะครับ นี่ครับ นี่การดูแลแบบง่ายๆนะครับสำหรับข้าวโพดนะครับผมแนะนำให้คุณผู้ชมนะบำรุงนะช่วงที่เขากำลังจะโตนะครับต้น ถ้าเราไม่บำรุง ต้นของเขานะฮะจะเล็กแล้วก็ ผลผลิตก็จะไม่ดีนะครับ เราก็จะ บำรุงนะครับ โดยการใส่ปุ๋ยคอก ให้เขานะครับ นี่ครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ อันนี้ใส่เยอะได้นะครับไม่เป็นไร นะเพราะว่าข้าวโพดเขาต้องการธาตุอาหารที่เยอะอยู่แล้วนะครับนี่ครับ ใส่ลงไปเลย นี่ครับ นี่ครับช่วงเช้านะครับบรรยากาศ ก็ ลมแรงพอสมควรนะครับ นี่ครับก็หาไม้มาดามนะต้นนี้ล้มไปนะเพราะว่าโดนลมพัดนะครับ อันนี้แข็งแรงนะฮะ นี่ อันนี้มีเส้นใยแมงมุมด้วยนะครับนี่ครับธรรมชาตินะครับปลูกไปธรรมชาตินะครับ ก็ปลูกไว้กินเองนะฮะ นี่ครับสำหรับสูตรวิธีนะที่ผมใช้อยู่ก็จะประมาณนี้นะครับ เราจะใส่แค่ปุ๋ยคอกนะครับ นี่ครับ ใส่ไปเยอะๆเลย นี่ครับใส่ไป มีอ้อยด้วยนะครับ นี่ครับส่วนมากจะเป็นชานอ้อยที่เหลือนะครับ นี่ครับเราจะใส่ไป นี่ครับเราปลูกใส่กระถางแบบนี้นะครับ เราสามารถควบคุมธาตุอาหารนะครับ คุมน้ำได้นะครับ อันนี้เริ่มโยกแล้วนะครับ โดนลม ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับวิธีการใส่ปุ๋ยคอกนะครับ ไม่ได้ยุ่งยากนะครับสำหรับการดูแลข้าวโพดในกระถาง ทีนี้เราไปดูนะครับ การรดน้ำนะครับ แล้วก็ มีอะไรนิดหน่อยนะครับ ในการผสม น้ำสำหรับที่เราจะ รดข้าวโพดของเรานะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ โอเคครับ หลังจากที่ เรานะครับใส่ปุ๋ยคอก เรียบร้อยนะตอนนี้มาถึงวิธีการรดน้ำนะครับสำหรับการรดน้ำของเราก็ไม่มีอะไรมากนะครับ เพียงแต่เพิ่มเติมนะครับ จะเป็น นี่เลยนะครับ อันนี้เป็น น้ำหมักปุ๋ยคอกนะครับ ที่เราได้ทำการหมักไว้นะครับ นานแล้วนะครับ อันนี้นะครับก็ใช้ไปด้วยหมักไปด้วยนะครับ นี่น้ำจะเป็นสีนี้ก่อนใช้แล้วก็ใช้ไม้ คนนิดนึงนะครับ จะเป็นประมาณนี้นะครับ เราก็เตรียมนะครับประมาณนี้นี่ครับผมใช้เป็น บัวรดน้ำนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็เตรียมกะลานะครับ หรืออะไรก็ได้นะฮะที่สามารถตักได้นะครับ นี่ครับเราใช้ไป1กะลานะครับ ใส่ลงไปเลยนะครับ นี่นะครับ2กะลา นี่นะครับ ประมาณนี้ นะครับ นี่ครับ นะครับ หลังจากที่เราผสมเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็คือ การ รดน้ำนะครับ นี่นะครับ แล้วก็รดไปเลยให้ ชุ่มๆไปเลยนะครับ ไม่เป็นไรนะครับข้าวโพดเขาชอบ น้ำอยู่แล้ว นี่นะครับรดไปเลยแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับแบบนี้ นี่นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับการ ดูแลการรดน้ำนะคุณผู้ชมนะครับ สามารถรดได้แค่ช่วงเช้านะครับ ตอนเย็นไม่แนะนำนะครับ เพราะว่า ถ้าเกิดว่าเรารดตอนเย็นนะฮะจะทำให้เกิดเชื้อรานะครับ เพราะว่าอากาศเย็นนะฮะ แล้วก็ รดแค่ตอน เช้าพอนะครับ นี่นะก่อนแสงแดดขึ้นหน่อยนะมาบำรุงเขานะครับ สำหรับการ พรวนดินนะฮะก็คือเราจะสังเกตนะหน้าดินนะถ้าหน้าดินตรงนี้แน่นนะถ้าเรา ผสม ไม่ ดีนะครับก็จะทำให้ดินแน่นนะครับผมแนะนำให้ใส่แกลบไปด้วยนะครับเพราะจะทำให้ดินโปร่งนะครับ จะทำให้รากข้าวโพดหากินได้ดีนะฮะแล้วก็ ดินไม่แน่นด้วยนะครับอย่าลืมนะครับการบำรุงต้นข้าวโพดช่วงเดือนหนึ่งนะฮะขึ้นไปนะครับก็จะสำคัญมากเพราะว่า ต้นข้าวโพดของเรา ก็จะใหญ่นะครับแล้วก็ เขาจะฝักใหญ่ตามมานะฮะถ้าต้นเขาสมบูรณ์นะครับถ้าเราบำรุงไม่ดีก็จะ อาจจะเท่านิ้วก้อยนะครับแล้วก็มีฝักที่ ไม่ดีนะครับ นี่นะครับวันนี้มา แชร์เทคนิคนะครับเล็กๆน้อยๆให้คุณผู้ชมได้ ชมกันนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็คงต้องขอฝากคุณผู้ชมไว้เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับไป ใส่ปุ๋ยคอกนะครับให้ครบทุก ต้นก่อนนะครับข้างหลังก็มีนะครับนี่คุณผู้ชมนะฮะ ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะใส่ปุ๋ยคอกทั้งหมดนะครับแล้วก็รดน้ำนะครับ ถ้าคุณผู้ชมนะครับสงสัยยังไงนะฮะก็สามารถ สอบถามนะครับคอมเมนต์ ข้างล่างคลิปได้นะฮะเดี๋ยวผมจะมาตอบนะครับ ก็สำหรับวันนี้คงต้องลาคุณผู้ชมนะครับไว้ก่อนนะเพียงเท่านี้นะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับขอบคุณทุกๆท่านนะครับ สวัสดีครับ